ช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ ตั้งแต่ชั้นป.4 เลยนะครับ Incredible English 4
นะครับนะคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษนะครับ เกียรตินิยมนะครับ ที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ เมื่อปีพศ 2533 นะครับ พุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 36 นะครับนะ โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องกันดีกว่านั่นก็คือนะครับคำสั่งบอกว่า match the sentences to the pictures นะครับ match นะครับแปลว่าจับคู่นะครับ the pictures นะครับ รูปภาพหลาย ๆ ภาพนะครับ to ต่อ the pictures นะครับsentences นะครับ ประโยคนะครับตัวทีครับแหมไม่ใช่รูปภาพ sentences ประโยคนะครับ to ต่อ the picture รูปภาพนะครับ เติม s เรียนกับคุณครูพี่นันนะครับ เหมือนตามอักษรวิ่งนะครับ คุณครูจะแปลให้ทุกคำศัพท์ก่อนนะครับนะ แล้วก็จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ ที่แปลไปพร้อมกับโขกด้วยหลักไวยากรณ์ นั่นก็คือแปลทุกคำศัพท์เนี่ยกับแปลเป็นประโยคบางทีแปลไม่เหมือนกันนะครับนะ เวลาแปลเป็นประโยคนี้แล้วแต่สไตล์ของคุณครูแต่ละท่านนะครับนะไม่เหมือนกัน เช่นประโยคแรกนะครับเขาบอกว่า there are นะครับ there are ให้นักเรียนแปลด้วยกันนะครับ ผมจะแปลว่ามีนะครับนะ ถ้า there เฉยๆแปลว่าที่นั่นนะครับ are แปลว่าเป็นอยู่คือ แต่ there are ให้แปลด้วยกันนะครับ แปลว่ามี มี 17 นะครับ มี 17 17 อะไรครับ crayons crayon ก็ต้องเติม s นะครับนะ เพราะตั้งแต่ 2 ชิ้นขึ้นไปถือว่าเป็น plural หรือว่าเป็นพหูพจน์ต้องเติม s ก็เลยแปลว่ามีสีเทียน 17 แท่งหรือ 17 อัน 17 ชิ้นอะไรก็ว่าไปนะครับนะ สีเทียนตามภาพนะครับ ก็ภาพดีนะครับนะ ดังนั้นนักเรียนเอาภาพดีนี่ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปเลยก็ได้นะครับ จับคู่กันใส่หมายเลขหนึ่งลงไปตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณครูประจำวิชาที่สอนจะแนะนำนะครับ ข้อที่2 there are แปลว่ามีเช่นเคยนะครับ 14 แปลว่า14 pencils นะครับ อย่าลืมเติม s นะครับ ดินสอ 14 แท่ง ดังนั้นดินสอ 14 แท่งก็มาคู่กับภาพ B ดังนั้นภาพ B ก็ให้ใส่หมายเลข 2 ลงไปนะครับ พอมาข้อ 3 there are แปลว่ามีนะครับ 20 แปลว่า 20 erasers นะครับ อย่าลืมเติม s นะครับ แปลว่ายางลบ ดังนั้นยางลบ 20 แท่ง 20 ชิ้นก็ข้อ 3 นะครับ ใส่เลข 3 ลงไปข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 ใส่เลข 3 ลงไป แล้วข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ there are แปลว่ามีเช่นเคยนะครับ 11 แปลว่า 11 pairs of scissors นะครับ ตรงนี้มาดูนิดหนึ่ง pair เติม s นะครับนะแปลว่าคู่นะครับ คู่นะครับ of แปลว่าของ scissor แปลว่ากรรไกรคู่ของกรรไกรนั่นก็หมายความว่ากรรไกรหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับนะเขาเรียกว่า pair of scissors นะครับ ขนาดชิ้นเดียวก็เรียก pair of scissors อย่างนี้นะครับนะเติม s ตลอดนะครับ เพราะกรรไกรเป็นคำนามที่เป็นพหูพจน์ตลอดนะครับ แม้แต่หนึ่งอันก็ตามนะครับนักเรียน ถ้าสมมติว่าตรงนี้มีกรรไกรหนึ่งอันเปลี่ยน 11 เป็น one นะครับเป็น 1 ก็ยังเป็น pairs of scissors เหมือนเดิมนะครับนะนักเรียน แต่เวลาแปลเราแปลว่ากรรไกรอย่างเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องแปลว่าคู่ของกรรไกรนะครับนะไม่ได้ เดี๋ยวกลายเป็นกรรไกรสองอันนะครับ pairs of scissors เช่นกางเกงขายาวนะครับ pairs of trousers เช่นชุดนอนนะครับ pairs of pajamas นะครับหรือรองเท้านะครับ pair of shoes เป็นต้นนะครับนะแต่ว่า pair of shoes เขาไม่ค่อยนิยมใช้ก็ใช้ว่า shoes เฉยๆไปเลยเติม s นะครับ โอเคนะครับ ไปนั้นว่าข้อแรกนี่จบนะครับนะ ไปข้อที่สองข้อที่สองคำสั่งบอกว่า make นะครับ make แปลว่าทำนะครับ word แปลว่าคำศัพท์ book แปลว่าหนังสือ word นะครับ อยู่หน้าคำว่า book คำนามสองคำอยู่ติดกันคำนามคำหน้า คือคำว่า word นี่ขยายคำหลังนะครับ ดังนั้นเวลาแปลก็แปลว่า แปลมาจากหลังนะครับ แปลว่าสมุดคำศัพท์นะครับ สมุดคำศัพท์ ให้นักเรียนทำสมุดคำศัพท์ วิธีทำคือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนะให้นักเรียน draw ก็คือให้วาดภาพ วาดภาพอะไรครับ your school objects object แปลว่าวัตถุอุปกรณ์นะครับนะ school แปลว่าโรงเรียน ก็คล้ายกันกับ word book นะครับนะคือคำนามสองคำมาอยู่ติดกัน school ขยายคำว่า object ก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่รวมแต่ไม่ใช่เฉพาะอุปกรณ์การเรียนปากกาสมุดดินสอนะครับ รวมไปถึงโต๊ะเก้าอี้อะไรทั้งหมดนะครับกระดานดำอะไรทั้งหมด ถือว่าเป็น school objects นะครับ ให้วาดลงไปเช่นในตัวอย่างนะครับ ก็วาดรูปสีเทียนลงไปเป็นต้น พอมาขั้นตอนที่2นะครับให้ ask and answer หรือว่า ask and answer แล้วแต่จะอ่านนะครับนะ แปลว่าให้ถามและตอบคำถามตัวอย่างที่ถามว่า how many crayons are there นะครับ เมื่อกี้ที่สอนมา there are เป็นประโยคบอกเล่าแปลว่ามีนะครับ are there นะครับ ก็แปลว่ามีแต่เป็นประโยคคำถามนะครับนะ เมื่อเป็นประโยคคำถามไม่เอา are ขึ้นหน้านะครับนะ how แปลว่าอย่างไรนะครับ many แปลว่ามากนะครับ many เป็นคำคุณศัพท์นะครับคำคุณศัพท์มาตามหลังคำว่า how เช่น how tall แปลว่าสูงเท่าไหร่เป็นต้นนะครับ how many crayon ก็แปลว่า สีเทียนมากเท่าไหร่นะครับ มีสีเทียนมากเท่าไหร่ อันนี้คือแปลตามหลักไวยากรณ์ แต่เวลาแปลเป็นไทยเราก็แปลให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือมีสีเทียนจำนวนเท่าไหร่นะครับ คนนี้ก็เลยตอบว่า there are นะครับ เห็นไหมครับ there are แปลว่ามี เป็นประโยคบอกเล่า 15 15 ก็ crayon เนี่ยอย่าลืมเติม s นะครับ ตั้งแต่ 2 ชิ้น 2 แท่งขึ้นไป ก็แปลว่ามีสีเทียน 15 แท่ง โอเคไหมครับ คุณครูอาจจะสอนไวนิดหนึ่งนะครับ ถ้าลูกต้องการเข้าใจให้ละเอียดก็หยุดคลิปย้อนหลังฟังหลาย ๆ รอบนะครับ จบหน้า 11 นะครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.